สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาปอกแคนตาลูปนะคะ เนื้อเขาประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะปอก2ลูกนะคะ ลูกหนึ่งก็จะสีอ่อนหน่อยเนาะ ลูกหนึ่งก็จะสีเข้มหน่อย ถ้าถามว่าหวานไหม อันนี้ ที่จริงอ่ะพี่อ้อยสั่งมานะคะ จะเป็น3ลูกเนาะไซส์นั้นจะได้3ลูก แต่ที่พี่อ้อยเห็นในที่น้องเขา รีวิวเนาะ ก็จะเป็นไซส์ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กเนี่ยพี่อ้อยได้มา7ลูกนะคะ คือตอนนั้นสั่งมาแล้ว เนื้อไม่ค่อยโอเคเนาะ น้องเขาก็เลยส่งมาเคลมให้พี่อ้อยนะคะ ก็เลยได้ลูกเล็กมาเนาะ ร้านนี้พี่อ้อยคิดว่าน่ารักมากๆนะคะ เพราะว่า เราบอกว่า มีปัญหาเนาะ น้องเขาก็รีบกลับมาตอบคอมเมนต์พี่อ้อยนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงนะ พี่อ้อยคิดว่าโอเคเลยนะคะ พี่อ้อยซื้อผ่าน Facebook เนาะ หอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆ พี่อ้อยได้รับของเมื่อวานนี้เนาะ ก็พอเปิดกล่องออกมาก็ได้กลิ่นเลยนะคะ แต่ลูกนี้สีจะเข้มกว่า เดี๋ยวพี่อ้อยขอปอกก่อนละกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนพี่อ้อยปอกเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แคนตาลูป2ลูกนะคะ2ลูกเล็กๆเนาะ ก็เซตนี้จะได้มา7ลูกนะคะเพราะว่าลูกเล็ก ลูกหนึ่งน่าจะประมาณ3ขีด3ขีด4ขีดนะคะ รสชาติไม่หวานจัดนะคะคือถ้าคนที่เป็นเบาหวานก็พี่อ้อยคิดว่าทานได้สบายๆเลยเนาะอย่างพี่อ้อยแบบเนี้ยแต่ก็มีความหวานนะคะแล้วก็มีความหอมนะคะ เสร็จแล้วมาทานด้วยกันค่ะ แคนตาลูป ที่จริงสีเขาสวยนะคะแต่ว่าพอดีไฟในบ้านเป็นไฟสีเหลืองเนาะไม่ใช่ ไฟเหมือน สีขาวนะคะถ้าเป็นไฟสีขาวสีก็จะสวยกว่านี้นะคะเพราะว่าเนี่ยเนื้อของสีส้มเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ลองคัดลอกลิงก์หรือว่าเบอร์โทรของน้องใส่ไว้นะคะเผื่อติดต่อกันเนาะหรือใส่ชื่อของเพจ Facebook เขาที่เขาขายแคนตาลูปนะคะเขาจะมีผลไม้หลากหลายเลยนะคะอาหารหลายอย่างมากเลยนะคะก็ทักทายพูดคุยกันได้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ